ต่อเลย เออ นี่มันชุดนี่หว่า ไม่ใช่หมวกนะ โทษที พูดผิด เออ เจ็ดแสนเพชรอะซื้อเลย เอาซื้อไปเป็นหมื่นเลยว่ะ ซื้อมาเป็นหมื่นเลยว่ะ โอ้โห ดูดูดู โอ้ย นี่สุ่มแบบรัวๆ โอ้ย แหลกแล้ว เครื่อง เครื่องเริ่มน็อกแล้ว เครื่อง เครื่องเริ่มรวนแล้วนะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่เกม Shadow Hunter นะ ก็เป็นโปรเงินเพชรทุกอย่างอมตะ ตีเร็วฟันแทงไม่เข้านะ ก็มาสู้สัตว์ประหลาดตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาใช้ skill แบบนะ ดูดูดู skill แบบ ulti โอ้โหเท่มากทืออืออืออ่าเป็นไง เท่ปะใครอยากได้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวมากระชวกผีดิบดูดไส้ผี ยิงกระสุนแบบกดรัวๆได้เลยนี่ สู้กับสัตว์ประหลาดตัวร้ายนะ โคตรมันเลยเนี่ย มันมากเลยครับท่าน skill อมตะ เดี๋ยวรีบจบเถอะวะ เดี๋ยวเราเปิดนี่นะก็จะเป็นเมนูนะ ก็มีหลายฟังก์ชันเนาะ ก็เลือกเอาเลยว่าจะใช้ตัวไหนลองอีกครั้งลองอะไรวะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเพชรนะ เดี๋ยวสอนโหลดในคลิปนี้ด้วยนะ ใครโหลดไม่เป็นก็ดูตามคลิปนี้ เดี๋ยวออกไปหน้าล็อบบี้ดีกว่า อันนี้เราแบบผ่านมาแค่สองด่านนะ เพราะว่าเราแบบเพิ่งเล่นไง เราเพิ่งเล่นไง ก็ใครอยากได้นะเนี่ย ก็จะ ก็จะ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปหรือว่าจะกดโหลดใน Google นั่นแหละนะ พิมพ์ไปว่า วาย โฟร์ เอ พี เค นะ ก็รับรับของนะ เดี๋ยวเนี่ยเพชรห้าแสนนะตอนเนี้ย เดี๋ยวเรามาเพิ่มเพชรกันนะ เดี๋ยวเรามาเปิดฟังก์ชันเพชรกัน เรามา add diamond กันเลยนี่ อ่า ไม่รู้อะ กดไป เราวิธีเพิ่มเพชรนะ ก็คือกดไปที่อะไรก็ได้ในหน้าจอเนี่ย จะเป็นอุปกรณ์ skill อะไรพวกนี้ก็ได้ แล้วกดย้อนกลับนะ เพชรก็จะเพิ่มขึ้นมาเห็นปะหกแสนเก้าแล้ว โคตรเยอะนะ แล้วก็อัพคงอัพเกรดอะไรได้แบบไม่จำกัดนะ สวมใส่อะไรเนี่ย ไม่รู้ว่ะ เฮ้ยเล่นไม่เป็นว่ะ สวมใส่อะไรวะ add เพชรก่อน เพชรแปดแสนแล้วตอนเนี้ยนะ อันนี้อะไร อะไรวะเนี่ย item ยารักษาโรค โรคอะไร อันนี้เราก็รับ อันนี้ได้มา ได้มาห้าพันห้าแสนอืม เพชรล้านแล้วครับ พอก่อน คือรำคาญเวลาเรากดย้อนกลับแล้วมันก็เพิ่มขึ้นไง เดี๋ยวไม่รู้นะ กดหายยัง หายยัง มันหายยังวะเนี่ย เดี๋ยวเรามาซื้อ เอ่อ สุ่มไอ้เนี่ยนะ สุ่ม สุ่มตัวผู้หญิงสวยๆเนี่ย คือเราไม่มีตัวนี้ไง แล้วก็ใช้ไอเซียวฟ้าเนี่ยแลกมา ปุ๊บ ซื้อเลยแปดร้อย แล้วก็สุ่มเอาตัวผู้หญิงสุดสวยเนี่ยนะ มา โอเคเราก็สุ่มไปสุ่มไปจนจนมันได้นะไอ้นี่เราก็ไม่จำกัดอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดนะ คือเราแบบ เอ่อเพชรไม่จำกัดอยู่แล้ว แล้วก็วิธีโหลดนะก็ดูตามคลิปนี้นะ มาเดี๋ยวเราไปสอนโหลดนะก็วิธีโหลดก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่าจะพิมพ์ใน Google ก็ได้อะไรดำเนินการต่อไปกดไปดูดิถ้ามันเด้งเป็นหน้าจออื่นหรือว่าเด้งไปที่หน้าอื่นอ่ะเราปิดไปนะปิดแท็บอ่ะ เออแล้วเราก็เข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้ก็ให้เราเลือกแบบเป็นออฟไลน์ หรือว่าพรีเมียมก็ได้แล้วแต่จะเลือกอันไหนนะ ก็เลือกเป็น ตัวสีฟ้าแล้วกันนะเออสีฟ้าสีเนี่ย เราเป็นตัวพรีเมียมตัวตัวตัวซื้ออะตัวเสียตังค์อะแต่ว่าเราแบบเล่นฟรีไง นะ ก็นี่ เราแบบ มาโหลดฟรีๆนะก็นี่ โหลดเล่นฟรีนะ ไม่เสียตังค์สักบาทนะ อันนี้อะไรดำเนินการไปดูดิ เออหน้าอะไรไม่รู้อะปิดไปถ้ามันเด้งอย่างงี้ก็ปิดไปนะ เออหน้าโหลดมันอยู่ตรงเนี้ยกดโหลดเลย นี่ โหลดก็จะขึ้นมานี่ขึ้นมาเป็นดูชื่ออ่านชื่อด้วยนะ ถ้าถ้าไม่ทันก็กดใหม่นะ กดใหม่ นี่หน้าอะไรวะเนี่ย หน้าอะไรไม่รู้ ดูชื่อลิงก์อ่ะมันก็จะมีบอกอยู่นี่ Shadow Hunter นะ ก็โหลด นี่เราก็โหลดนะก็รอมันโหลดจนเสร็จแล้วก็ติ๊กติดตั้งได้เลยเมื่อโหลดเสร็จนะแล้วเข้าเกมเล่นได้เลย นี่อะไรกดกาวบาทไปไม่ใช่นะ โอเค ก็โหลดอยู่ตรงนี้นะ นี่โหลดอยู่ตรงนี้อันนี้โหลดมาแล้วติดตั้งแล้วนะก็จะไม่ขอโหลดแล้วกัน นะก็วิธีโหลดง่ายๆไปพิมพ์ไปใน Google วาย โฟร์ เอ พี เค ตามตามหน้าเนี่ยตามหน้าเนี่ย นะแล้วเข้าเกมเลย นะก็จะเป็นตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยนะเนี่ยตัวเนี้ย นะโอเคนะแล้วเราก็สุ่มต่อ สุ่มตัวนี้แหละนะ เนี่ยโอเคขี้เกียจสุ่มแล้วอ่ะ ไปไปแบบไปเล่นดีกว่าว่ะอยากไปสู้กับสัตว์ประหลาดแล้วอ่ะแบบดาบอาวุธเราเทพอยู่แล้วเราจะ ใช้อะไรเยอะแยะวะกลับไปเหตุการณ์เริ่มต้นอะไร อันนี้กุญแจเราไม่มีเราเราซื้อได้นะ เออเราสุ่มได้นะ คือเราแบบ ปลดล็อกได้หมดทุกอย่างเลย โคตรดีนะเนี่ยอุปกรณ์คืออะไร อันนี้ดาบแบบ สวมใส่ได้ด้วยสีเขียวเนี่ย เฮ้ยเราคือเราแบบมีแล้วนี่หว่า สีเขียวเราคือเรามีแล้วนี่หว่าอันนี้สีเขียว แต่ว่าอันนี้เลือดห้าร้อยหรอ นี่สามร้อยเก้าสิบอันนี้อะไรสี่ร้อยอันนี้ดีกว่าดิ อันนี้ดีกว่าดิวะใช่ปะ พี่แต่ว่าชอบสีเขียวขอใส่สีเขียวแล้วกัน ชุดแม่งสีเขียวอีก รองเท้าสีเขียวอีกโอ้เขียวทั้งตัวแต่ว่าชุดทำไมมันเป็นอย่างนี้ หรือว่าเรายังไม่เปิดฟังก์ชันวะ เดี๋ยวดูก่อน คือเรามีชุดแล้วไงชุดพระราชาเลือดแปดร้อยอีกสวมใส่สีทอง โอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยสีเขียวตัวนี้ก็แปดร้อย อันไหนดีกว่าวะ แปดร้อยสี่สิบสามเท่ากันนี่หว่าใส่ตัวนี้แหละ เออนี่แปดร้อยสี่สิบสามแต่ทำไมตรงนี้มันไม่เปลี่ยนวะ เอางงครับท่านงงครับพี่ ซาร่าครับท่าน อะไร skill skill คือสวมใส่ยังไง ติดตัวไม่รู้ครับท่านอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้ login รับรายวันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทดลองอุปกรณ์ทดลองทำไมเรามีเพชรเยอะ เฮ้ย เมนูเราหายเราเปิดฟังก์ชันเมนูไม่ได้ว่ะโทษทีว่ะ <laughs> แล้วมันซ่อนอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มันซ่อนอยู่ไหน เมนูหายว่ะเดี๋ยวต้องออกเกมเข้าใหม่นะ เดี๋ยวรอออกเกมเข้าใหม่ได้ปะล่ะ ก็นานแล้วนะออกเกมเข้าใหม่แป๊บนึงนะ เฮ้ยต้องออกเกมเข้าใหม่เมนูไม่มีเมื่อกี้มันหายไปนะ ก็เลยสู้กับปีศาจร้ายไม่ได้แหละเมื่อกี้โอ้ เดี๋ยวเราแบบเลือกรูปโปรไฟล์ได้ไหมเนี่ย พื้นหลัง หนังสือ อะไรวะเนี่ย อันนี้ของเรา อ๋อ เราแค่อันเนี้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องเป็นเจ้าของตัวนี้ดิ ไม่ทำไงวะ เดี๋ยว เราต้องเล่นตามเกมไปก่อนนะ โอเคนี่ก็แบบ ซ่อนไปก่อนแล้วกันซ่อนแล้วเปิดใหม่ได้นะซ่อนซ่อนเออมันอยู่ตรงนี้นะ เออซ่อนเมนูไป อ้าว เออกดอะไรไม่รู้กดมั่ว อ่า เออ เอาไงโอ้ เป็นไง ไงล่ะโอ้โคตรเทพสเต็ปเทพมากเลย โอ้ชนะ โอเคชนะนะ ก็ อันนี้ก็ ภารกิจสำเร็จนะแล้วเรากดกลับไปเลยไม่เล่นต่อแล้วเบื่อว่ะ พอดีว่าง่วงนอนครับพี่ ขอเวลาไปพักผ่อนก่อนนะ โอเคไปละก็อัพเลเวลเลเวลอะไรเนี่ย เฮ้ยมันมีแบบปลดล็อกอันนี้ด้วยว่ะ คืออะไรวะ ปลดล็อกบัตรผ่านทาง โอ้ต้องเสียตังค์อีกไม่เติมครับท่านพอดีว่าเพชรเยอะแล้ว อันนี้เราก็รับได้รับได้นี่หว่า อืมร้านค้านี่เราก็ เราก็ ซื้อนี่เลย โอ้สองล้านห้าเนี่ยเรามีแค่สามแสน ได้ทำไงให้มันเพิ่มวะ เฮ้ยซื้ออะไรเยอะแยะซื้อสัก สามร้อยพอมั้ง สุ่มดาบตัวเนี้ย ไม่ได้เลยว่ะ ไม่ได้เลยอ่ะโอ้ได้มาแล้ว ยืนยันยืนยันแล้วใส่ได้เลยไหม เดี๋ยวนะ เฮ้ยมีชุดนี่ด้วยว่ะ อ้าวอ้าว แล้วเราได้ได้แล้วมั้งเนี่ย อ่าได้ชุดทอง แหวนทอง เออสร้อยทอง เออได้คู่เลยว่าเมื่อกี้ เออ กดรัวๆเลยกดรัวๆเอา มีนี่ด้วยโอ้โหสับประหลาด เฮ้ยเราต้องซื้อนี่ ซื้อไปเลยสองล้านโอ้โหซื้อเยอะจังซื้อพอพันเดียวพอแล้วมั้ง โอ้ยได้เลยเว้ย ได้แล้วปะเนี่ย เฮ้ย ก็ดูดูให้สุดนะดูให้จบนะสรุปความมันนะ เห็นไง โหสุ่มแบบ ไม่จำกัดนะ สุ่มไปเลยเนี่ยโหได้มั้งเนี่ย โหได้อะไรเนี่ย โอเค ก่อนนี้ ดาบอะไรไม่รู้นะ เออนี่ สีเขียวต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย ดาบเขียวต้องมาแล้วโอ้ยดาบม่วงมาแล้วสีทองด้วย ดาบม่วงสีทองมาว่ะ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ทำไมมันไม่ออกเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยสีทองมา สรุปมีกี่เล่มวะเนี่ย พระเจ้าพ่อ เฮ้ยสีเขียวมาแล้วว่ะอุ้ย สีเขียวหัวโหลกมันบอกว่าสีเขียวหัวโหลกนะ โอ้ยสีเขียวอลามมรกต โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มหมวกต่อเลยเออนี่มันชุดนี่หว่าไม่ใช่หมวกนะ โทษทีพูดผิด เออเจ็ดแสนเพชรอะซื้อเลยเอาซื้อเป็นเป็นหมื่นเลยว่ะ ซื้อมาเป็นหมื่นเลยว่ะ โอ้โห ดูดูดู โอ้ยนี่สุ่มแบบรัวๆโอ้ยแหลกแล้วเครื่องเครื่องเริ่มน็อกแล้วเครื่อง เครื่องเริ่มรวนแล้วนะ เนี่ย เครื่องรัวเริ่มรวนแล้ว พอดีว่ามันแบบ มันแบบเออ เล่นนานเกินเนี่ย โอเคปะเนี่ยโอเคเลยเนี่ย โอ้โห ทำไมมันไม่ออกเลยเฮ้ยสีเขียวสีม่วงสีทองมาดิ เออให้มันออกมาสิโอ้มีเป็นหมื่นคูปอง โอ้สุ่มเมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ยพอที จบก่อนได้ไหมอันนี้อะไร อะไรเนี่ย เลือกของรางวัล เลือกอะไรครับพี่ ผมสุ่มมาได้ทั้งหมดเลยครับท่าน จะมาให้เลือกแค่อันเดียวไม่ใช่เหรอ มันมันจะใช่เหรอ เพราะว่าสุ่มได้เยอะนะพี่ อะไรวะเนี่ย กูเริ่มจะงง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออ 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 เงินทองเจ็ดแสนแล้วดูดิ ดูเอา ก็ดูเอาแล้วกัน เออ ค้างแหลก อ่า ชิบหายแล้ว อ่า ภารกิจสำเร็จอะไรหนังสืออะไรเดินทางไปหายมโลกเลยวะเนี่ย เออ คนมั่วอะไรมังกรพ่นไฟมาอีกแล้วพี่ เอา ตัวไหนมันดีอ่ะ ตัวนี้ก็ดี เออ เออ เดี๋ยวปล่อยให้ดูแบบเพลินๆไปเลย ใครดูได้ก็ดูไปนะ พอดีว่าสไตล์เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> What อย่างวะ เออ เอา เอา โอเค ก็วิญญาณโลกแห่งปีศาจนะ ก็อันนี้มันก็จะมีโจมตีพลังโจมตีตัวไหนมันดีมันก็จะแบบพลังโจมตีสูงนะ เราเจอตัวที่มันดีแล้วตอนเนี้ยเราจะใช้ตัวเนี้ยสวมใส่เลยครับพี่ อัปเกรดได้เปล่า อัปเกรดได้ด้วยนี่เป็นไง โอ้ต้องหาตัวนี้ อะไรไม่รู้อ่ะ มันหาจากไหนวะ เอ้ยอันนี้มีชุดอมตะสุดสีทองด้วย เลือกใส่ช่องนี้ แล้วก็อันนี้เลือกใส่ช่องช่องนี้แล้วกัน ไม่รู้คืออะไรครับพี่ พอดีว่ามันมีสีม่วงให้เลือกใส่นะ แล้วก็ใส่ไว้ เริ่มปวดแขนแล้วว่ะ โอเคเราสวมใส่ตัวนี้อยู่นะ นี่อะไร มันเหมือน อาร์ โอ วี เลยนี่หว่า ไอช่องเนี้ย อะไรพัดพาร์ทอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ บัตรผ่านการต่อสู้อันนี้ เฮ้ย อันนี้ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่อุปกรณ์ยังไงวะ สุ่ม เฮ้ย มันใส่ยังไงวะ ใส่ ใส่ชุดยังไงวะ เดี๋ยว อุปกรณ์ นี้พลังโจมตี เก้าสิบแปด นี้ หนึ่งร้อยหก สวมใส่ตัวนี้แล้วกัน เฮ้ย โอ้โห อันนี้ หนึ่งร้อยหก เราใส่นี่แล้วเราอัปเกรดได้ไหมเนี่ย อัปเกรดได้ด้วย นี่ อัปเกรด สร้อยอะไรวะเนี่ย สร้อย อันนี้ หกสิบเก้า อันนี้ เจ็ดสิบห้า ใส่อันนี้ดีวะ เก้า อันไหนอยู่ช่องแรกคืออันนั้นมันจะดีสุด เราใส่ที่อันมันดีสุดแหละ เออ แล้วทำไมชุดมันไม่เปลี่ยนวะ เออเราใส่สีทองหมดแล้วนะตอนนี้ ขึ้นคืออะไรอะไรคือขึ้น โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะเอาไปด่านหนึ่งถึงสี่เลย อะไรเนี่ย เออไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาครับพอดีว่าเพชรเยอะอ่ะพี่ แต่ว่าทำไมเล่นไม่ได้คลังเต็มกรุณาขยาย คลัง ขยายคลัง มันขยายยังไงวะ แล้วคลังอยู่ตรงไหนครับพี่ อ๋อถังขยะ ไม่มีเลือกทั้งหมดหรอวะ เอออะไรไม่รู้ขายหมดแล้วกัน โอ้เริ่มจะเมื่อยแล้วเนี่ย คืออะไรวะเนี่ยเอา โอ้ มันเยอะคือมันเยอะซะเหลือเกิน อะไรป้อมปราการ ไปดูดิคืออะไร เริ่ม เริ่มงงแล้วเนี่ย ขยายคลังอะไรวะ โทษทีนะพอดีว่าไม่ได้เล่นเออเล่นไม่เล่นไม่เป็นนะ เออเรามีนี่อยู่นี่หว่า อันนี้น่าจะดีสุดหรือเปล่าไม่รู้มั่วไป อะไรมึงจะนับวิทำไมเนี่ยเฮ้ย ฮัลโหลโอเคไม่เล่นแล้วนะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย คืออะไรนับวิตรงนี้ทำไมอ่ะ เอาไอสัตว์โฆษณาเฉยเลย เออไอสัตว์แม่งกูนึกว่าอะไร โอเคช่างมันแล้วกันหน้านี้คืออะไรไม่รู้นะก็ อุปกรณ์การรวมการรวมคืออะไรอ่ะ อ๋อรวม ละลาย เออเหมือนกูมาสตรีม มิ่งสอนคนดูเล่นน่ะ <laughs> ทั้งทั้งที่กูก็เล่นไม่เป็นนะไอสัตว์ แล้วแม่งคืออะไรไม่รู้ไอเทมพวกเนี้ย โอเคเดี๋ยวไปเล่นกันดีกว่า กรุณาอะไรขยายคลัง แล้วคลังแม่งอยู่ไหนวะ เออ คืออะไรไม่รู้ว่ะเอา ขายราคาแพงเวอร์ไปอ่ะ เออกดเพชรกดเพชรเล่นนี่แหละเอา ชีวิต กดเพชรเล่นเลยพอดีว่าเพชรเยอะครับท่าน อันนี้ปิดก่อนแล้วกันปิดฟังก์ชันนี้ก่อนแล้วก็ add เพชรเรื่อยๆนี่ เดี๋ยว กดย้อนกลับเพชรขึ้นครับพี่ เอากด skill กดหน้า skill ปุ๊บย้อนกลับเพชรขึ้นครับพี่ วิญญาณใช่ไหม กดย้อนกลับเพชรเด้งครับพี่โอ้โหโคตรดี กดภารกิจเพชรเด้งครับพี่กดกระเป๋าเก็บของ เพชรเด้งครับพี่ กิจกรรม เริ่มขึ้นแล้วเพชรเด้งครับพี่โอเคพอ พัก พักสายตาเถอะนะคนดี เอ่อนี่อะไรไม่ซื้อครับ พอดีว่าเพชรเยอะแล้วไม่จำเป็นต้องเติมไม่จำเป็นต้องซื้อกดโค้ดไม่เอา อันนี้สิบสองวันหนึ่งชั่วโมง เนื้อเรื่อง คลังเต็มกรุณา มันมีคำว่าคลังไหมเนี่ยช่องเก็บของอันนี้ก็คลังว่าวะ เออใครดูทนใครทนใครแม่งทนดูกูโง่หาคลังไม่เจอเนี่ย ถือว่ามึงนี่สุดยอดแล้วนะโอเค หาคลังไม่พอเออหาหาคลังไม่เจอ ไอสัตว์อุปกรณ์มึงอยู่หน้านี้แล้วกูก็จะถังขยะ กดลบอย่างนี้มึงให้กูกูกดทั้งวันไหมเนี่ยไอสัตว์มึงเยอะเกินดูดิ โอ้โหทั้งวันก็ไม่เสร็จครับพี่ มันมีแบบติ๊กทีเดียวเลยไหมครับท่าน คืออะไรอ่ะ เออแล้วก็ขายมันหมดเลย เออนี่จบเลยทีเดียวหายวับไปกับตา ดีนี่แล้วเราไปเล่นได้แล้วผจญภัยถ้ามึงบอกว่าคลังกูเต็มแล้วกู ลบทิ้งแม่งเลย เออนี่ เข้าเล่นได้แล้วเว้ย เป็นไงโอ้ย <laughs> ตบมือดิตบมือดิ ตบมือพ่อ <laughs> ให้คนดูมึงตบดู ตบดิ ตบหัว เอาเอาลืมเอาเอา เฮ้ยดาบเราเทพเกินมันตายเลยว่ะ เฮ้ยยังไม่ได้เปิดโบเลยครับท่านเอาเปิดดูดิ จะขนาดไหนวะเอา ทีเดียวตาย เฮ้ยหายเลย โอ้โหหายเลยไม่เปิดดีกว่า ลองเทส อานุภาพของดาบดูดิ ดาบเหล็กไหลดาบศักดิ์สิทธิ์อะ ดาบทองคำดาบมรกตนะ นี่ เดี๋ยวเราเปิดแค่เอ่อ skill no cooldown พอ นะไม่อยาก cooldown นะ ก็กดรัวๆได้อะ แค่ไม่คูลดาว ไอสัตว์ประหลาดผีดิบพวกนี้ก็บอกว่า แค่นี้กูสู้มึงไม่ได้นะไอ้เจ้ามนุษย์ ปั่นปั่นกงจักรเป็นไง ปั่นกงจักรครับพี่ ยากินไม่หมดสักที อ่าเพิ่มพลัง เลือดเราพันสามนะ โอ้ โหปั่นเป็นกงจักรเลยฮะ โอเคประมาณนี้นะสำหรับเกมเกมอะไรวะ เฮ้ยจำชื่อเกมไม่ได้วะ เออช่างมันแล้วกันนะกลับไปไปต่อ โอเค ก็ มันจะมีคนดูวะเนี่ย โอเคไปละบ๊ายบาย